สวนครัวของพ่อ ยังรอลูกกลับคืนมา รดน้ำเก็บผักจับปลา เอามาเข้าครัวทำกิน อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็ เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับพ่อพงษ์พอเพียงนะครับ คลิปนี้พ่อพงษ์จะพามาดูรั้วหม่อนหรือว่ารั้วมัลเบอรี่นะครับ ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ เห็นไหมครับ วันนี้พ่อพงษ์มีความคิดว่าจะจัดการนะครับกับรั้วหม่อนที่พ่อพงษ์ปลูกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพ่อพงษ์จะจัดการกับรั้วมัลเบอรี่ที่ริมรั้วข้างบ้านของพ่อพงษ์นี้อย่างไรนะครับ ตามมาดูกันเลยนะครับ นี่นะครับคือรั้วมัลเบอรี่ที่ข้างบ้านของพ่อพงษ์ในตอนนี้นะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม ต้นมัลเบอรี่หรือว่าต้นหม่อนเริ่มสูงขึ้นเยอะมากนะครับ แล้วก็ การที่มันสูงแบบนี้ทำให้เราจัดการลำบากนะครับ แล้วก็เก็บผลผลิตลำบากนะครับ นี่แรกๆเลยนะครับ เมื่อสามปีที่แล้วนะครับ พ่อพงษ์ก็ได้ตอนกิ่งมาปลูกทำเป็นรั้วมัลเบอรี่แบบนี้นะครับ แล้วก็จัดการโน้มกิ่งเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะครับ คือเราปลูกไว้แล้วพอต้นสูงระดับหนึ่งแล้วก็โน้มกิ่ง มาตามแนวรั้วนะครับ ผมทำเป็นอ่าเหล็กยาวทำเป็นแบบว่าจะโน้มกิ่งเนี่ยนะครับ โน้มกิ่งมัลเบอรี่เนี่ยให้ไปตามแนวรั้วนะครับ ปีแรกๆเองนะครับ การเก็บผลผลิตของเราก็จะเก็บง่าย เพราะว่ามันอยู่ระดับเนี่ยครับ ระดับศีรษะระดับสายตาเราพอดีเลยนะครับ เก็บง่ายนะครับ แต่งกิ่งก็ง่ายนะครับ เห็นไหมครับ นี่ เราเราเราคิดมองแต่ตอนนั้นว่าเออเราเก็บง่าย เพราะว่ารั้วอยู่ในระดับสายตาเรานะครับ นี่ครับ แต่ว่าพอนานปีเข้านะครับ ก็คือตรงนี้ปลูกมาสามปีแล้วนะครับ อ่ามันถัดมาเวลาเราโน้มกิ่งมันก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นนะครับ สูงขึ้นไปตามลำดับนะครับ มันก็จะทำให้เราได้เอื้อมนะครับ เวลาเก็บก็ปวดคอมากเลยนะครับ นี่ ก็ทำให้บริหารจัดการยากนะครับ อย่างกิ่งยาวๆนะนะครับอ่าผมตัดไม่ถึงนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดเนี่ยเราต้องใช้บันไดนะครับ ขึ้นด้วยนะครับนะครับ ใช้บันไดนะครับ ช่วยในการตัดนะครับ มันก็จะลำบากเราเวลาเราดูแลจัดการนะครับฉะนั้น พ่อพงษ์ก็เลยมีแนวความคิดใหม่นะครับนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นี่ คือพ่อพงษ์ก็จะโน้มตามหลักที่เอ่อเนี่ยครับที่พ่อพงษ์ทำไว้เนี่ยนะครับเป็นเป็นเหล็กนะครับ นะครับฉะนั้นนะครับต่อไปเราจะต้องเอากิ่งเนี้ยนะครับให้มันอยู่ต่ำกว่าเหล็กนะครับก็คือให้ให้กิ่งที่เราโน้มเนี่ยให้อยู่ต่ำกว่าเหล็กฉะนั้นพ่อพงษ์จะเริ่มตัดตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับท่านผู้ชมจะตัดต้นนะครับจะตัดต้นหม่อนใหม่นะครับเนี่ยนะครับ ที่ยาวไปเนี่ยตามริมรั้วเนี่ยจะตัดให้ระดับนี้เลยนะครับเอาระดับ แค่หน้าอกเราพอนะครับท่านผู้ชมเอาแค่เพราะอันนี้อยู่ระดับสายตานะครับเนี่ยระดับเหล็กเนี่ยอยู่ระดับสายตาแต่ว่าคราวนี้พ่อพงจะจัดการใหม่จะเอาระดับหน้าอกนะครับนี่ครับ จะเริ่มจากหน้าอกเราเลยนะครับเพราะว่าปีต่อไปมันก็จะค่อยสูงขึ้นสูงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้จัดการแต่งกิ่งได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้พ่อพงก็จะทำการตัดนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ตัดระดับนี้เลยนะครับ ออกใหม่ปรับปรุงแต่งใหม่นะครับ สำหรับรั้วมัลเบอรี่นะครับนี่ครับ รอดูโฉมใหม่ของรั้วมัลเบอรี่ของพ่อพงษ์นะครับพ่อพงษ์ก็จะจัดการ ตัดแล้วก็แต่งกิ่งใหม่นะครับเพื่อ ว่าเราจะได้ ควบคุมทรงพุ่มไม่ให้สูงเกินไป แล้วเราก็จะได้เก็บผลผลิตง่ายด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นแบบนี้นะครับเพราะว่าแบบนี้นี่จะสะดวกแต่ปีแรกเท่านั้นปีแรกนี่ยอมรับว่ารั้วสวยงามมากๆครับเพราะว่าเก็บง่ายแล้วก็อยู่ระดับสายตาเราเลยเก็บผลผลิตง่ายแล้วก็ดกสวยมากครับปีแรกนะครับพอสองสามสามปีขึ้นไปนะครับมันก็จะทำให้เราเอื้อมเอื้อมลำบากนะครับเพราะมันจะสูงขึ้นเราก็เอื้อมเก็บลำบาก นะครับแล้วต้นอ่ามันก็กิ่งมันก็จะ นั่นแหละครับที่เราตัดไม่ถึงมันก็จะยาวครับฉะนั้น พ่อพงก็จะมาทำการตัดนะครับนี่ นี่ตัดตามนี้เลย นี่ครับตัดระดับหน้าอกนะครับเอาไว้ระดับหน้าอกเรา นี้แล้วก็จะโน้มกิ่งใหม่ให้ต่ำกว่าเหล็กนี้นะครับ นี่ครับรอดูนะครับ รั้วมัลเบอรี่โฉมใหม่ของ พ่อพงจะเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมจะตัดประมาณนี้แหละนะครับเอาหน้าอกเรานี่แหละครับ ครับ เราจะตัดออกระดับหน้าอกนะครับ ส่วนลำใหญ่นี้เราจะใช้ อ่าใช้ไอ้ มีดหรือว่าใช้เลื่อยนะครับส่วนกรรไกรตัดนี้คงหนีบไม่ไหวนะครับลำใหญ่นี่นะครับเราจะตัดประมาณนี้แหละนะครับท่านผู้ชมอันนี้เราก็จะตัดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ นี่ครับอันนี้ใช้กรรไกรไหวอยู่นะครับเพราะว่ามัน นี่ครับมันยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ นะครับ นะครับ นี่ครับใช้กรรไกรได้อยู่ครับถ้าอันใหญ่ที่เราก็จะไม่ใช้กรรไกรนะครับ นะครับ เราจะตัดไว้ระดับหน้าอกนี่อันนี้พอมันจะแตก ยอดขึ้นมาใหม่เราก็โน้มนะครับ โน้มระดับล่างนะครับเดี๋ยวพ่อพงษ์จะจัดการทั้งหมดเลยนะครับ